ดูโคกหนองนาสิของกุลนันท์สวยงามทีเดียวดูสิ บรรยากาศตอนนี้เย็นๆลมโชยๆมา ดีมากเลยท่านผู้ชม ดูสิมีต้นไม้หลากหลายโอ้ยมีดูรุ้งกินน้ำสวยงามทีเดียวเลยมองไปนู่นน่ะ ดูรุ้งกินน้ำสิสวยสวย สวยงามจริงๆคนมันรุ้งกินน้ำดูงามงามรุ้งกินน้ำน่ะ เคยน่ะ งามงามเนาะ โอ้ยดูสิ สวยจริงสวยจังดูสิถ่ายรูปก่อน รุ้งกินน้ำสวยจริงๆเลย สวยมาแต่ไกลดูสิสวยงามมากเลยโอเคสวยจริงๆนั่นนะ นี่โตเร็วมากเลยเดิมนี้นะไอ้กลุ่มต้นนี้เนาะ
จ้า
ต้นอะไรนะ
อันนี้น่าจะเป็นต้นพยุง
ต้นพยุงเนาะ
ไม่รู้จัก
ใช่บางไม่รู้จักต้นไม้เหมือนกันแต่ต้นพยุงเนี่ยดูลักษณะแล้วนะ โอ้โหงามมากเลย
อันนี้น่าจะเป็นต้น ที่เขาประดับรถน่ะ
ไหน ต้นคูณ
เออ
แล้วก็เขาเรียกอีกภาษาหนึ่งเรียกต้นอะไรนะต้นลีลาวดีใช่ไหม
จ้าจ้า
ใช่หรือเปล่า ที่เขาตั้งชื่อให้ใหม่เนาะ
บอก
โอ้ไม่ใช่หรอกมันจะมีต้นหนึ่งที่ชื่อลีลาวดีอ่ะโอ้อันนั้นข้าวเหนียวดำเนาะได้มาจากไหนนะ
โยมูปิตราติ
นู่นข้าวเหนียวดำโอ้กำลังงามทีเดียวเลย สวยจริงๆโอ้ สวยงามมากเลย ดูตัวนี้งามมากเลยมันได้ความชื้นจาก ไอเนี่ยนะฟางข้าวน่ะ สีน้ำก็มีดอกบัว อยู่ตรงกลางด้วยสวยงามทีเดียว บัวเอามาจิ้มน้ำพริกได้นะบัวแดงนะเอามาแกงสายบัวก็ได้เติบโตเร็วมากเลยดูสิโอ้ย สวยงามจริงๆต้นแดงก็มีดำสกรอมนะ น้ำงามมากเลยใสสะอาดด้วยเนาะ นี่ดูสิต้นไม้สวยงามมากเลย
รอยดำ ดำเลย เริ่มโด่ง
อันนี้มะพร้าวน้ำหอมใช่ไหม นี่หน่อไม้ก็มีเนาะเนี่ยต้นหน่อไม้น่ะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือค่อยเก็บตกที่หลัง เนี่ยต้นมะยมต้นมะขามป้อมก็มีนี่
จ้า
โอ้นี่ไงมะขามป้อมเนาะสวยงามทีเดียวเลย
หลากหลายชนิด
คลาเคล้าเนาะโคกหนองนาดูชะอมก็งามงาม โอ้ยชะอมขึ้นดีมากเลยนั่นสิ
ส่วนมากมันจะเป็นต้นไม้ป่า
ไม่ไปยังไงอะ
ไม้ป่านี่ต้นไม้ป่า
อ๋อ
พวกต้นพยุงต้นอะไรนะ
อ๋อ ป้าเดินดูตรงนั้นนิดหนึ่งเดินดูหน่อยหนึ่งเขาก็ ไปตรงนู้น
บ้าเธอบ้า
โอ้ย
มันอยู่โอ้ยโอ้ยเอซีเนาะ
เอาอะไรมากิน <laughs> ที่โซลาร์เซลล์ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์นี้มันควบคุมไปหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
จ้า
ใช้แผงโซลาร์เซลล์
กัดตัวออเวน
ใช่พอตัดหญ้าแล้วออกมามันจะงามสวยงามทีเดียวเลยนกกลุ่มเนาะ พอตัดหญ้าออกแล้วมันงามมากเลยเนี่ยอันนี้แผงโซลาร์เซลล์ ไม่กี่แผงแผงเดียวบอก โอ้ควบคุมไฟได้ ระบบเขาอยู่นี่ไงเนาะระบบควบคุมไฟ เปิดไม่ได้เฮ้ย
ดู
เปิดได้ไหมอ๋อเปิดได้นี่โอ้นี่ไง อันนี้คืออะไร830นี่คืออะไร8.40นี่
ยังไม่เข้าใจ
โอ้ระบบไฟใช่เนาะ เราไม่ค่อยเข้าใจหรอกเนาะระบบไฟเขาตัดต่อเองเลยเนาะ ปิดก่อน พิจารณา
บันโจให้เออบัน
อ๋อนี่ไง <laughs> งงปิดมันก็อยู่รอบคือปลอดภัยดีเนาะ
จ้า
ดีจริงนี่ต้นพยุงนั่นน่ะ
จ้า
งามมากเลยเนาะ ถมเร็วมากเลยดูสิ โอ้ยมันเจริญเติบโตเร็วจริงๆปลาเดินไปกลับย้อนหลังไปนู่นไปดูปลาอีกรอบหนึ่งได้ไหม ดง ยังกระดำกระยุงมันน่ะ นี่นะ ดำสนุนกระยุงจ้ะนะ
จ้าพวกเดิมสกรัมเดิมโอ้ยนะ
อ๋อ
นี่กดปรีทั้งหมดนี่
เป็นดงเป็นโซนเลยเนาะเนี่ยโซนต้น
จ้าเดี๋ยวจะใส่เชื้อเห็ด
ใช่ เห็ดไอ
เดินดูไหมหรือว่า ไม่ต้องเดินหรอก
ไม่ต้องแล้วล่ะเราเห็นแล้วแล้วเนาะโอ้ยต้องคลาไปเดี๋ยวก็จะขึ้นเห็ดเองเนาะ
จ้า
ไม่นานเราได้กินเห็ดแทน
เดี๋ยว ใบไม้มันหล่นมันทับกันมัน
ใช่เราไม่ต้องไปเผาทิ้งให้มันเป็นความชื้นเนาะ
จ้า
สะสมความชื้นไว้น่ะ
ค่ะ
ดีจริงๆเลย ไปเราไปดูปลานิดนึง ดีจริงๆบรรยากาศแค่ปีเดียวเองดูน้ำงามเนาะ ผิด
เยมันไปมันโอ้ยมันในมุกกัดอยู่นี่
นี่ เฮ้ยเริ่มแก่แล้วเจนี่ เจซ่าเจงไกลนี่
เจงกลาง
เออใช่นี่ไว้ห่อข้าวต้มดีเนาะนี่มันเริ่มแก่แล้วนะ นี่เวโต้ให้เต๋อมะละกอ มะละกอก็มีเนี่ย นี่ต้นพริกนี่ พริกมะเขือ ปลาไปดูปลาใกล้ๆห้องมั้งไปดูปลาใกล้ๆนะ
แกงส้มแกงโอ้ยฉันเลย
ใช่ดูสิโอ้ยงามมากเลยโอเค
แกเตอ หบเมียนเฮยบ่เบเตอตอนแรก
ใช่คือปลาเนาะ
โจล
ไปดูปลาใกล้ๆปะไปดูปลาใกล้ๆ
ไปยอดตะกเตียว
โอ้ดูปลี สุดยอดเลย ตัดหัวปลีออกมา ดีจริงๆเลย มันก็เจริญลามานี่ วิธีตัดมัน
นี่แก ที่ยม ยอดตะมุย
จะได้รู้ จะได้รู้กันกลุ่ม นี่เคยถึงบานเลย ผมหลบนะ
เอาซอเด้อเอาพอง
หลบเดินหลบนี่
ดดเด้อดด
หลบพอนี่อ๋อนี่เส้นเดินมาบาตนอง พี่จะหลบไปทางด้านนู้นนะ โจ
รับมาคุย
ไป
ตัวมันเสมียนหอยอยู่มันโยโอย
เก็บ ตุงได้แต่ให้จอไว้กระดิน
ยมเน่
ไว้กระดินไว้กระดินก่อนไว้กระดินก่อนโอเค โอ้ยจะตัดกี่อันน่ะ
3-4 อัน
มันปนห้อยกัดเยอะไปก็เสียดาย
อันนี้ต้นนู้นนะไอ
มะขามเทศ
มะขามเทศ
ไปตัดนู้นอีก เฮ้ยรอลังเตรง ข้าวคลอดแล้วนี่ เลยเรา
ข้าวมันปน
ฮะ
ปีที่แล้วใส่
อ๋อมันผสมใช่ไหม
ไรเบอรี่ ข้าวมันปนปีที่แล้วใส่ไรเบอรี่
อ๋อมันปนกัน อ๋อ
เคยทานเอามากัดบ้านกัดมีจรอนนะปี
นี่นะ โอ้กล้วยเยอะเลยเนาะ โอ้เป็น10 ไร่เลย สุดยอดจริงๆเลย อันนี้ข้าวอะไรมันคลอดมาข้าวนาปรังบ่
ไม่ข้าวเหนียวดำ
เอาข้าวเหนียวดำ มันออกแล้วนี่ ไหน โอเค <laughs> ถึงไหมล่ะ ระวังนะระวังโดนยางมันกระเด็นออกเข้าดูเสื้อเด้อ เรียบร้อย
ยืนดำสบายไม่เคยเนี่ย
อ๋อไปย้อนหลังไป โอ้สุดยอดจริงๆเลยพวกเราเดิน ตัดกล้วยหัวปลี เอาไปหมกก็อร่อยเอาไป หมกกับกบ ฝนไม่ตกดีจัง ตอนแรกมันดูทำท่าจะตก อ๋อข้าวเหนียวดำ อ๋อเลยกลุ่มเน่ พ่อมเฮยโหน เลิศเนาะ รวดเร็วทันใจมากเลยปลูกข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำหรือข้าวดำเฉยๆ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวดำ บรรยากาศนี่ยากงามงามเนาะ ถ้าเขามาเกี่ยวไปให้วัวก็ดีสิเนาะ เนี่ยมือสนันเสน่ห์ ดอกอันนี้นะ
บัวดอก
บอกบัวแดง ที่เราเอาไปแกงส้มก็ได้เอาแกงกับ เนื้อหมูก็ได้แกงกะทิก็ได้เอาไปแกงเคียว แกงหลาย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 อย่างอ่ะ แกงสายบัว อร่อยแท้เลย
ไม่เดินเร็วๆ
ใช่ หัวปลี ปะเราไปโต มองไปเห็นวัดนู่นเลยเนาะ โอ้เห็นวัดท่าน เห็นวัดยัง เหมือนอยู่ใกล้เลยวัดบ้านเปรียงของเรานะดูสิโอ้ยวัด สวยงามทีเดียวบรรยากาศวัดดูสิมองไป นี่แท่งน้ำนี่เวลาเต็มมันจะนั่นเลยใช่ไหม เวลามันเต็มน้ำมันก็จะตัดไหม
มันจะ
อ๋อ โอ้โหดูสิบรรยากาศยามเย็นๆ
ให้โยทองโมทานโมจอง
จองเว้ยพูดน่าละพูดเออใช่กลุ่มเนี่ย ฝรั่งมันเริ่มจะแก่แล้วนี่ ต้องมาห่อมันเนาะ แก่แล้วค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปกินเพิ่งซีมาเป็นหนึ่งสี
เล่นจะ พูดทำไม
<laughs> ป้าไปตัดหัวปลีก่อน
นี่ไงนี่
เออใช่
มันน่าจะ เคยอยู่มันในชาวบ้านไป เชื่อเลย
เก่งไหม
โอ้ เก่งเลย
เก่งเนาะ
โอ้
เก่งเนาะ เดี๋ยวโดนติดโดนยาง เห็นไหมเก่งจน หัวปลี ยางมัน โอเคปะไปไหนโต
กลับ
จับ
ไปดูปลาไหม
กุ้ม หยดเออปะ กันมนุษย์เสียตือบานแม่นนะ
เอาไปยมแล้วคือลุงเอา
เหรอ โอ้ยตือหลังแม่นะ ตือพ่อเคยขาแม่นะ
เออ
น้ำไม่แห้งเลยตลอดเวลาเนาะ โอ้ยดีจริงๆเลย ปลาลงกี่หมื่นตัว
เป็น
ฮะ
พันพันตัว
อ๋อพันๆตัวเลยเหรอ โอ้เดี๋ยวพอมันโตมันก็จะได้กินเนาะ
ใช่
ขายด้วยแหละ
ใส่ปลาบึกด้วยประมาณ
3 ตัว 100อ่ะเขาขายอ่ะ
ปลาบึกอ่ะไม่ใช่เอาปลาบึก
ปลาบึกได้เหรอ
ใช่
ลงกี่ตัว
5-6 ตัว5 ตัว
บอก ปลาบึกอะนะ
ตัวละ 4 กิโล5 กิโล
นี่อยู่ในน้ำเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อปะลงไปดู
ปลาเยอะแยะเลย
คุณสิ
ลูกปีที่แล้วเอง
อ๋อเหรอตัวเร็วมากเลย โอ้ลงทั้งปลาหมอยักษ์แล้วก็ปลาบึกด้วย
จ้า
อ๋อลงเยอะแยะไปหมด
ปลาหลายชนิด
เหมือนว่ามันอยู่ธรรมเป็นกึ่งธรรมชาติเนาะ
ปลาเต็ม จ้า นี่ทางลงที
เออนี่ไงทางลงธรรมชาติเหมือนกัน ทางลงก็ไม่ต้องมีอะไรพิสดารกับธรรมชาตินั่นแหละโอ้ตะไคร้เป็น โอ้น่าจังเลย นั่นปลาหมอเนาะ ไม่ใช่คางดำนะ <laughs> ฝั่งนี้โตแล้วนี่ เนาะ โหดูกล้วยสิ มันจะแก่แล้วนี่ จวนจะแก่แล้วเนาะ
ใช่
ดูสิ อ๋อปลาหมอ
ปลาหมอยักษ์
ปลาหมอยักษ์ ดูสิ เรื่องอะไรกระชังแล้วก็ทั้งปลาหมอทั้งสามกระชังเลยเนาะ
น้ำก็ช่างเลย
เนี่ยดูสิหมาเห็นไหมหมา
กระชังนี้ไม่ยังมันเคยไปโอย
ไม่ก็มันปลุกแต่ตัว
โอ้ยเฮ้ย
เนาะ
เตซีหมด แต่นี่เราหลงซับเตรียมเคยเจอลง
ไม่ดิ้นไม่กระเดวเลยอันนั้นกระเดวกระเดวอันนั้นยังโผล่มาเนาะ
อืม
ป่ะโอ้โหดูสิ
อืม
โอ้ยปลา เยอะแยะไปหมดเลยเนาะมันขึ้นดีแท้ๆเลย กลางคืนใครนอนเฝ้านี่
ไม่มี
อ๋อไม่มีเนาะไฟมัน
พี่นันแกมา4-5 ทุ่มโน่นแกกลับบ้าน
อ๋อ เนาะ ป่ะเราขึ้นกลับไปว่าตะไคร้เต็มเลยเนาะขอบสระมันได้รักษาหน้าดินป้องกันไอ้อันนั้นหญ้าอะไรนะปลูกไว้นั่นนะ
ฮะ
นึกถึง
ย่าแฝก
อ๋อหญ้าแฝกเหรอ
จ้า
มันป้องกันหน้าดินมันช่วยเกาะรักษาหน้าดิน
ใช่
ไม่ให้ดินมันสไลด์ลงมาเนาะ
อืม
ป่ะงั้นอ่ะ
นี่ตะไคร้เยอะแยะเลย
โอ้เยอะแยะตะไคร้ก็ช่วยด้วยเหมือนกันดูกล้วยสิ งามงามงามแบบไม่เกรงใจใครเลย
Oh no!
กระถินยักษ์เนี่ยดูสิ <laughs> กระถินเนี่ย ไม่ค่อยกินหรอกโอ้ดูสิ
อืม
มันอ่อนมากเลยป่ะ สุดยอดเลย เมื่อกี้มืดบ่ายเชียวนะฝนจะตกเนาะ
อืม
ตกลงก็ไม่ตกเลย
นั่นแหละ
อยากให้ตกเหมือนกันมันจะได้ช่วยชุ่มชื้นที่เราปลูกต้นไม้เนาะ
อืมค่ะ
ดีจริงๆเลย รถวิ่งไปมาฝักไฟหมดเลยเนาะ
ตรงนี้เขาจะทำร้าน
เมื่อกี้ ใครทำร้าน
ที่เนินอ่ะ
อ๋อตรงนี้ทำร้านใช่ไหม
อืม
ทำฝั่งนี้เนาะ
จ้ะ เขาจะทำร้านค้า
อ๋อ
ไม่ให้ปลูกอะไร
อ๋อก็คือจะเว้นวรรคไว้เดี๋ยวค่อยปลูกอ๋อค่อยๆทำร้านเนาะ
ค่ะ
ใช่มันจะได้ไม่ต้องมาตัดทิ้งตัดอะไรใหม่ทำใหม่เนาะให้ที่มันว่างโล่งเปล่าไปเลยอ๋อ
ใช่ ก็อย่างเธอเรียนลูกมั้ง
แม่ เหรอ ก็ดี
บ้านเขาจะปลูกทั้งนั้น
อ๋อโครงการก็ตั้งไว้ใช่ไหม
จ้ะ
บ้านฝั่งนู้น
ค่ะ
ใช่ถูกแล้วล่ะท่านี่เป็นที่ทำร้าน
ใช่ร้านค้า
โอ้ยเจี๊ยต่อ ดีจังเลย เมื่อกี้น้ำพุ่งออกตรงนี้แหละ เนาะ
ก็สับเขา
รถไข่
สับนุ่ม
โอเคผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย ลูกค้าโทรตามเรามั้งน่ะ
ตะตด
ตอนไปนาก็มีคนโทรตามเนาะ
ตะตด
เหรอ <laughs> รับสายไปแฟนโทรมา
ได้
โอเค
เราจะปรุง
สวัสดีครับ